เลี้ยงกันฮิตกลุ่มลุมอยู่ เอาสวยๆนะเอาสวยๆเอาสวยๆ
สวยๆ
เอาสวยๆว้าว งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ว้าว
แค่เอาหัว
ท่อคุบเข่านี่นะ นี่อีกวะ ปื้อพนักงานขุด มันเกี่ยวใบเหลียงไปแล้วมันตายน้ำใบเหลียงใบเหลียงแกเนี่ย มีหัวบ่ โอ้โอ้โอ้มาพอพอดี ว้าวโซดู บอกโซแล้วมันโยน โยนเลยเนาะ มันขาดคือเห็ดมันขาด
มันหักเองตอนดึง
อืม มันหักเองของมันติ อันนี้ก็รอยสับ ปาดหน่วยบักใหญ่ หน่วยบักใหญ่มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาขุดมันแก้วไปกินนำกัน โนนแมงแห้งแท้ พนักงานฝ่ายขุดปื้ยเสียมไหม ขาดทะลุทะลวง
ถ่ายได้คลิปมาดึงซอยไหม
โอเคที่ดึงซอยอยู่จ้า อภลูกซ้ายยันเตได้รื่นหลายยันตระแม่ได้รื่น มาพี่น้องไปขุดมันแก้ว ไปดึงเกียร์ซอยเขาก่อนเขาว่าบ่ซอยเขาว่าซั่น มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาขุดมันแก้วมันแก้วที่อยู่ในสวนนี่แหละ จ้า มีเสียงบ่ ฝนฝนก็กำลังคึมคึมมา ขุดมันแก้วเดี๋ยวฝนที่ห้ำ ให้เก็บซื้อๆได้บ่ล่ะนี่ เจ้ ก็ขี้ดินต้องรอมันแห้งเด้เนี่ย จังค่อยสิ โอ้ออก ปาดอลังแท้ เอ้ามันมาดกที่ต้นนี้
หัวมันดกอยู่อยู่กันเป็นหมู่สับถึงหัวหนึ่ง อยู่กันเป็นหมู่เถอะ บ่แม่น
เอาถุงมือบ่
เละแล้ว เละแล้ว
จับดังฟัวโลดเนี่ยเบิ่งได้แม่มีบ่ตาเนี่ย มึงดูล่ะ เกียร์คลองไปเลย ไม่สวยงาม ปึ๊บ เด้ เด้เด้เด้เห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะ
อืม
หัวบักใหญ่ ว้าว ว้าว มาเด้อพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องปลาย มากิน มากินมันแกว มาอีกบ่ เด่นเด้หัวหนึ่งอุ้ยสับ
เห็นอยู่
เอาเสียมหน่อยสักเปียง
อืม
เบิ่งนี่แม่เอามันมีหอยน้ำเคียมันแหม่
แม่นมันอยู่
ดกหลาย
มันดกมัน
ดกหลายพี่น้องเอ้ยมีหอยน้ำเคีย
จับถึกทุกหม้อง
ให้สับถึกเลย มันบ่มีแต่อยู่เหงามันเนาะ ดินถมใหม่ไม่งาม เมื่อทางใต้มันเป็นน้ำ เฝ้าก้น ฝนจะมา
บ่ได้รถไถไถอะเบิ่งหั่นติมันคืออยู่สิหม้องแท้
ต้องรอให้มันแห้งเนาะดินเปียก มันคือดินทราย
แต่มันขุดง่ายกว่าดินทราย
แม่นอยู่ดินมันหลวมไง นี่บ่ ปึ๊บเดี๋ยวค่อยเก็บเทียเดียว แมงสองหัวนี่ เลี้ยงกันเฮ็ดกลุ่มลุมอยู่ เอาสวยๆนะเอาสวยๆเอาสวยๆ
สวยๆ
เอาสวยๆว้าว มันขี้ตมเนาะ
อ่ะอันนี้อยู่ลึกอยู่
อยู่ลึก อย่าให้ขาดนะ เอาให้เต็มรูปแบบ อืม เอาให้สมบูรณ์ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ว้าวสโลสโลสโล
แค่เอาหมด
ท่อคุบเข่านี่นะ นี่อีกวะ นี่อีกไหม สงสัยหน่วยกกมันได้เนาะนี่เนาะ เอ๊ะ มันเปลี่ยนคือถือ ว้าว <laughs>
หนึ่ง
อ่ะเก็บ เข้าข้าง พูดละสับชั่วลง ตับก่อน นี่นี่หัวหนึ่งหัวหนึ่ง โอ้ หัวบักใหญ่บักเคิง โอ้โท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 อปติโทปฏิทังกะละมังโปะ อ้าวคือหัวใหญ่แท้ เป็นไดใครปลูก อุ้ยเจออีกละ
น่าสับถึกอีกแล้ว นั่นสับถึกอีกแล้ว
มันมาอยู่เป็นหม่องเป็นที่ไว้ล่ะ อย่ามาโทษฉันนะ ต้องโทษมัน มันแก้วมันมาอยู่เป็นหม่อง ส่งสัญญาณด้วยมีใครอยู่ไหม สับหัวด้วยแหละ
เจ็ดมุน
มื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่ละพี่น้องกินบ่เบิดดอกได้ซ้ำนี่ก็ได้ เก็บใส่กะละมัง เข้าบ้าน เอาเก็บเก็บ เก็บครับเก็บครับมดกัด มึงดูมันบ่เห็นหัวมันตาบ่มื่นเบิง ตาบ่มื่นใดเอาในบักขามเฮ็ดบักหน่วยกะตา
เจ้าขุดบ่แม่นติ
เด้หาว่า เออมันเกี่ยวกับเกียกขี้ตมคนก็เกียกขี้ตม กลมกลืนก็เก่า
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
อ่ะกิน กินมันแก้วมันจะได้ขาวๆ หมดยัง อุ้ยเสียดายเนาะเป็นเป็นเศษเป็นยัง หมดแล้วเก็บเสียมเก็บบักจก หาสั้นไว้
ไปแล้ว
โอ้ยไปยังบ่ทันได้เบิดอ่ะอ่ะ พี่เด
โยนมา
มดกัด มันย่านข่อย มันย่านข่อย มันย่านได้เข้ากล้อง ซ้ำนี่ล่ะจ้าพี่น้อง คลิปขุดมันแกวกับหลานชายเนาะจ้ะ มันไปแล้วรีบๆไปแล้ว ย่านเข้ากล้อง อย่าลืมด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ